嗯。 จะกินหมดก็เนี่ยเยอะจังตา,ตามผลไม้แซบๆเจ้าวัดีเจ้าขนมจีนจะกินกับขนมจีน กับขนมจีนนี่แล้วก็มีแคบหมูแคบหมูหม้ออบลมร้อนอน,นีสูตรแคบหมูหม้ออบลมร้อนนะเจ้าใครอยากได้ ทำหนังหมูตากแห้งตากแห้งเสร็จแล้วก็มาใส่หม้ออบนี